ล่อง เรือมารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจ รักแน่ เจ็ดย่านน้ำ และลอยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงสักนาง พี่แรมร้อนร้อนรักร่างไร ร้องกับบัถึก ร้องถึกกับบ่จบร้องจบกับบ่ถึก สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับวันนี้พาพี่ๆมานะฮะตอบคำถามกันว่าทำไมเราถึงปลูกมะเดื่อฝรั่ง และต้องใช้ตอมะเดื่ออุทุมพร ตอมะเดื่ออุทุมพรเนี่ย มันเป็นยังไง เนี่ยฮะดูเอาครับพี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่น้ำลดลงแล้วเนี่ย <laughs> ดูดิโอ้โห อันนี้ตอ มะเดื่ออุทุมพรแตกออกมากิ่งออกมาเอาออกซะ ร่วงแล้ว เอาผมให้ดูนะว่าน้ำมันลึกขนาดไหนนะฮะ ดู จะถึงหัวเข่าผมเลยอีกนิดเดียว นี่ ตอนนี้คือโคนของเขาเนี่ยอยู่ในน้ำหมดเลยนะครับ โคนของ มะเดื่อเนี่ยอยู่ในน้ำหมดเลยให้ดู เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมครับ แช่น้ำนะครับเนี่ยแช่น้ำอยู่เลย น้ำกำลังทำท่าว่าจะลดนะครับ วันก่อนแล้วก็ ฝนก็กระหน่ำลงมาใหม่ เห็นไหมฮะ สุดยอดไหม หนุ่มชาวเรืออะไรร้องยังไงเลยฮะ นี่ ตออุทุมพรเนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะ เอามาให้ดูเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเรา เอามาปลูกนะครับก็คือเราทดลองปลูกตอของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยไว้ในน้ำก่อนนะครับ ปลูกไว้แบบนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหม ปลูกให้อยู่ในน้ำใบเนี่ยที่เห็นใบเป็นแบบนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับก็คือหนอนเห็นไหมหนอนเข้าไปกัด เจาะเข้าไปกินเฉยๆก็คือช่วงหน้าฝนมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยกิ้งกือก็ขึ้นมาหลบฝน นี่นะ นี่ เขาอยู่ในน้ำไม่ได้เขาต้องปีนขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับ เห็นไหมลูกกิ้งกือกิ้งกือเนี่ย นะไม่ต้องไปกลัวนะกิ้งกือนะครับไม่กัดครับ <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ยอยู่ในน้ำได้หมดเลย นะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ เราแค่ ดูเฉยๆว่า มะเดื่อของเราเนี่ยอยู่ได้หรือเปล่านะครับนี่แหละสาเหตุที่เราใช้มะเดื่อฝรั่งปลูกนะครับ ไม่ใช่มะเดื่อฝรั่งใช้ตอของมะเดื่ออุทุมพร ในการปลูกลงมานะครับก็เพราะว่าที่เนี่ย น้ำค่อนข้างที่จะท่วมแล้วก็นานใช้ได้ นะครับเราก็เลยจำเป็นต้อง ใช้ตอมะเดื่อของตออุทุมพรเนี่ย เป็น รากฐานนะครับให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็ แข็งแรงแบบนี้ฮะนะครับไม่ได้ตายนะครับก็คืออยู่ได้ปกติเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าช่วงหน้าฝนก็อย่างว่านะครับมะเดื่อกลางแจ้งนะครับเราจะเอาความสวยงามเนี่ยก็ยังไม่ได้ก่อน นะฮะอย่าไปเอาความสวยงามก่อนตอนนี้เอาให้รอดก่อน เราคิดง่ายๆถ้าสมมติว่าเป็นตอของมะเดื่อฝรั่งปกติเนี่ยนะครับ ถ้าน้ำท่วมแบบนี้ไม่ต้องเยอะนะฮะประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยนะครับก็เรียบร้อยแต่อันนี้ท่วมเนี่ย นะครับจะเป็นเดือนแล้วนะครับตรงเนี้ย นะครับฝั่งทางนู้นก็เหมือนกันนะฮะทางนู้นเดี๋ยวผมให้ดูนะ แต่ทางนู้นเป็นอุทุมพรอยู่นะ เนี่ย เป็นมะเดื่ออุทุมพรอยู่ หนูก็มากัดมันรกกันนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรอยู่ไหมฮะ นี่ เห็นไหมครับปลูกเอาไว้นี่น้ำหมดเลยนะครับที่หญ้าขึ้นเนี่ยก็คือข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำหมดเลย ถ้าเขตที่มีพื้นที่ที่แบบว่า น้ำท่วม เยอะๆท่วมนานๆเนี่ย นะครับให้ดีเราก็จะปลูกมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยไว้ก่อนหรือไม่ถ้าเราจะเอามะเดื่อที่เป็นตออุทุมพรไปปลูกเนี่ยให้เราปลูกใส่ในเข่งให้เขาแข็งแรงแล้วก็รากแบบฟูๆแล้วก็ปลูกในช่วงหน้าแล้งก่อนพอรากเขาแข็งแรงมากๆแล้วเขาก็สามารถจะอยู่ได้แบบนี้นะครับ เนี่ย เอา กิ่งตอออกก่อน จะมาเอาออกซะเนาะ <laughs> ดูกิ้งกือดิโอ้โหกิ้งกือพอได้พักพิงนี่เนี่ย เราก็ได้บุญเลยไหมทั้งกิ้งกือทั้งแมลงเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนเพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำเนี่ยมดเนี่ย เราทำเป็นที่พักให้เขาก็เปรียบเสมือนคอนโดของสัตว์ เนี่ย ก็ไม่ได้ลิดออกนะใบเนี่ย ถ้าเราออกเนี่ยมดในจุ่มนี้ก็ตกน้ำเลย เพราะฉะนั้นเขาพักผ่อนอยู่นี่แหละ ดูแลตัวเองกันด้วยล่ะ ห้ามดื้อห้ามสน ดูสิโอ้โห เนี่ยนะครับ ปลูกไปศึกษาไป ถ้าต้นบ่องามก็อย่าไปคิดอย่างหลาย ถ้าตายทำไงปลูกใหม่ครับ แต่ไม่ค่อยตายเดี๋ยวไปดูทางนู้นหน่อยไปดูนู้นหน่อย ทางนู้นเนี่ยที่เพิ่งเสียบใหม่นะ ทางที่เพิ่งเสียบใหม่มาดู ท่วมเหมือนกันนะฮะ นี่ อันนี้เพิ่งเสียบใหม่ เห็นไหม อาจจะรกบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหม เห็นเป็นต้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 นน่ะ โหปลูกมะเดื่อในน้ำสุดยอดขั้นเทพเลย เนี่ย มีหนอนบ้างอะไรบ้าง เด็ดเอานะอย่า เด็ดระวังนี่แหละ หญ้ามันก็ขึ้นบ้างนะครับ เอาล่ะครับสวัสดีก็ มาชี้แจงให้ฟังว่าทำไมเราต้องใช้ตอของมะเดื่ออุทุมพรเนื่องจากว่ามะเดื่ออุทุมพรเนี่ยเป็นมะเดื่อที่ สะเทินบกสะเทินน้ำ นะฮะ ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นพืชครึ่งบกครึ่งน้ำ ถ้าสามารถที่จะอยู่ได้ นะครับเราก็เลยต้องใช้ในการเป็นตอของมะเดื่อฝรั่งเพื่อความ ยั่งยืนในการปลูกมะเดื่อฝรั่งวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมแปลงนี้เหมือนกับเป็นแปลงทดลองนะครับเหมือนกับเป็นแปลงทดลองที่เราปลูกไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว ข้างล่างตอนนี้เราก็ปลูกตอ ไว้อยู่นะครับ ก็รอที่จะเอากิ่ง ไปเสียบให้เขาเจริญเติบโตสักนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดู กันบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับ ช่องพี่น้อยน้อยทำสวน ช่องเกษตรกร ชาวบ้าน นะครับช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับสวัสดีครับ โอ้ดู อันนี้อุทุมพรที่น้าหนวดใส่ถุงชำเอาไว้ ก็อยู่ในน้ำนะฮะ <laughs> อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย